บันทึกความทรงจำเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเองคนเดียวครั้งที่สองตอนอายุห้าสิบสามปี ทริปญี่ปุ่น สี่ถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าห้าเจ็ด หรือปี สองศูนย์หนึ่งสี่ อี พี ที่สอง โยโกฮาม่าค่ะ ตื่นเช้ามาก็เจอฝนตกเลยนะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆป้าตั้งใจจะไปที่คามาคุระ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนค่ะ พอเรามาเที่ยวคนเดียวเนี่ยเราสามารถจะปรับเปลี่ยนแผนได้ตลอดเวลา แล้วก็อยากจะบอกว่าพยากรณ์อากาศของญี่ปุ่นเนี่ยเขาแม่นยำมากนะคะ ดังนั้นเวลาไปเที่ยวเนี่ยให้เช็คอากาศก่อนว่าแต่ละวันเป็นยังไง แล้วก็จะได้วางแผนการเที่ยวได้ถูกต้อง ดังนั้นวันนี้ป้าก็เลยจะเที่ยวในโยโกฮาม่า ที่แรกที่ป้าจะไปก็คือชินโยโกฮาม่าจะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ราเมง เราก็มาดูที่สถานีรถไฟว่าเราจะไปสายไหน ก็เราจะไปที่สายโยโกฮาม่าไลน์นะคะ ที่ชานชาลาสามสี่จะเป็นสายที่พาเราไปที่ชินโยโกฮาม่าได้ พอเรามาถึงชินโยโกฮาม่านะคะ ตรงบริเวณ North Exit ค่ะ จะมีชินโยโกฮาม่า Tourist Information Center เราก็จะไปขอเอ่อแผ่นพับโบชัวเพื่อจะไปพิพิธภัณฑ์ราเมน ในทริปนี้นะคะ ป้าชมก็เริ่มการถ่ายวิดีโอเป็นคลิปเยอะขึ้นโดยการถ่ายเป็นแนวตั้งนะคะ เพราะว่าเมื่อ แปด ปีที่แล้วเนี่ยเอ่อเน้นถ่ายไปลงใน ไอ จี ซึ่งต้องใช้แนวตั้ง แล้วก็ยังถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าเขาไม่ให้ลงเกินหนึ่งนาทีเนาะ สมัยนู้นถ้าเผื่อใครจำได้ ต่อจากนี้ก็จะเริ่มเห็นเป็นภาพผสมกับคลิปนะคะ ต้องขอออกตัวก่อนเลย นี่เป็นการถ่ายคลิปครั้งแรก ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่สถานีชินโยโกฮาม่า เราออกทาง North Exit นะคะ เอ่อ พอออกมา North Exit แล้ว เราต้องลงมาชั้นล่างอีก แล้วก็เดินตรงมาทางทางออกที่แปดนะคะ จากทางออกที่แปดเนี่ย เราจะขึ้นไปถึงชั้นบนตรงถนน
นี่ค่ะ ขึ้นมาก็จะเจอแบบนี้นะคะ เราก็เดินตรงไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงลูกศร ก็จะเจอพิพิธภัณฑ์ราเมงค่ะ
ตอนนี้เราเดินมาแล้วนะคะกำลังจะมาถึงชินโยโกฮาม่า ramen museum เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะคะ นั่นคือถนนข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ราเมงนะคะ นี่คือส่วนโซนที่หลังจากที่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอลานด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็จะมีป้ายแนะนำว่าร้านไหนอยู่ชั้นอะไรนะคะ ซึ่งจะอยู่ชั้นล่างสองชั้น อันนี้เป็นทางเข้าช็อปนะคะ
ที่นี่มีแผ่นพับเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ป้าเอาภาพต่างๆมาฝากนะ เมนูที่ป้าเลือกกินในวันนี้นะคะ คือซึเคเมน คือราเมนแบบแยกเส้นและซุปออกจากกัน โดยจะนำเส้นมาจิ้มน้ำซุปกิน ร้านชื่อว่าร้านกันจา เป็นร้านต้นตำรับซึเคเมนแบบเข้มข้น เป็นร้านที่สร้างรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยน้ำซุปซึเคเมนแบบเข้มข้น เส้นใหญ่พิเศษ แล้วก็ผงปลา และทำให้ซึเคเมนเป็นที่นิยมขึ้นมาในญี่ปุ่น เส้นใหญ่พิเศษที่ทางร้านทำขึ้นมานี้ ได้รวมเอาข้อดีของอุด้งและพาสต้าแบบอัลเดนเต้เข้าด้วยกัน ป้าชมอ่านจากแผ่นพับภาษาไทยให้ฟังนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงพิพิธภัณฑ์ราเมงแล้วนะคะ ตอนนี้หิวมาก เดี๋ยวต้องไปหาอาหารทานก่อน ร้านที่เราเล็งไว้นะคะ คือร้านตรงมุมข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะคะ
ลงมาด้านล่างแล้ว ร้านนี้เลยค่ะ ที่จะทานกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้จะสาธิตวิธีทานนะคะ เริ่มจากคีบเส้น อันนี้เป็นราเมงแบบดั้งเดิม คือแยกเส้นกับน้ำ เส้นจะเป็นเส้นใหญ่ มาจุ่มกับน้ำนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ซูดเลยค่ะ เดี๋ยวต้องขอปิดกันนะคะ ขอซูดก่อนนะคะ ครั้งนี้เราสั่งที่เล็กเพราะเราจะกินอันนี้ด้วย ดูน่าทานมาก สิคะ เป็นแบบชิ้นเป็นตอนๆเลย
เป็นไงบ้างคะกับการถ่ายคลิปกินอาหารครั้งแรก ยังถ่ายไม่เป็นนะเนาะตอนนั้น ไม่รู้จะหมุนกล้องยังไงด้วย หลังจากกินเสร็จป้าก็เดินไปเก็บภาพต่างๆมาฝากนะคะ แล้วก็ว่าจะหากาแฟทานซะหน่อย ซึ่งก็มีอยู่ร้านเดียว
อันนี้เรากินของคาวเสร็จแล้ว เรากำลังจะย้ายมากินของหวานอ๋อแต่เจอดูลายมือซะนี่ ไม่ได้ดูหรอก นี่ค่ะร้านนี้เป็นร้านขนมหวานร้านเดียวที่อยู่บนนี้ ว่าจะเข้าไปลองซะหน่อย ตามเข้ามาชมเลยนะคะ
ป้าชมสั่งเป็นกาแฟร้อน แต่ไม่ใช่อย่างเดียวนะคะ ยังมีนี้ด้วยค่ะ เป็นฮอกไกโด soft ice cream นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ ป้าขอพากย์นะคะ เพราะว่าคนข้างๆเขาคุยเสียงดัง รสชาติเนี่ย หอม อร่อยค่ะ เสร็จแล้วป้าก็พาเดินชมนะคะ ที่นี่เขาก็มีอธิบายด้วยนะคะว่าราเมงเนี่ยมีกี่ชนิดนะคะ คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะนะคะ จะเห็นว่ามีภาษาไทยกำกับด้วย วันที่ฝนตกหนักอย่างนี้นะคะ ป้าก็ใช้เวลาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ราเมงเนี่ยนานเลย จากนั้นป้าก็กลับมาย่านที่พักนะคะ ซึ่งพักอยู่ที่ย่านมินาโตะมิราอิ ยี่สิบเอ็ด ไปที่ตึกแลนด์มาร์คพลาซ่าค่ะ
นะคะป้าชมก็ได้เข้ามาที่อาคารแลนด์มาร์คพลาซ่า เพื่อจะมาหาขนมทานให้คุณทุกท่านได้อยากทาน เราลองมาดูขนมหน้าตาร้านนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเข้าไปทานกันจริงๆ ก่อนที่จะไปทานมื้อเย็น
ป้าเข้าร้านนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เข้าเพราะว่าเห็นหน้าตาขนมดูน่าทาน แล้วก็พอเข้ามาก็ไม่ผิดหวังเลย
ค่ะ นี่คือชาสมุนไพรนะคะ ดูสิคะเป็นใบสดๆนะคะ แล้วเอามาใส่น้ำ เดี๋ยวจะเทให้ดูนะคะ เห็นควันไหมคะ อืม กลิ่นหอมเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ป้าชมนะคะ ก็เผยโฉมขนมของเรา ที่จะให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ อันนี้คือ มิลเค้ก สั่งมาทานคู่กับ Fresh Herb เดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าหน้าตาข้างในรสชาติจะเป็นยังไง อืม โอ้โห นุ่มมากค่ะ นุ่มมาก อืม ครีมไม่หวาน เครปบางมาก อร่อยค่ะ อืม กลิ่นสมุนไพรนี่หอมมาก มีกลิ่นมิ้นท์นะคะ เขาใช้ใบสดเลย สดชื่นมากค่ะ อันนี้คือมื้อของว่าง ตอบแทนคุณลูกค้าทุกท่าน หิวแล้วสิ
จากวันนั้นปี สองศูนย์หนึ่งสี่ นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี้ย ร้านฮาฟส์เนี่ยคือร้านโปรดของป้า ไม่ว่าป้าชมจะไปทริปไหนนะคะ ป้าต้องแวะร้านนี้ตลอด แล้วก็มีเหตุให้ป้าต้องเจอร้านนี้อยู่ในทุกที่ที่ป้าไปเลยอะ่ะ แสดงว่าเขามีสาขาอยู่เยอะมากในญี่ปุ่นนะคะ ป้าชมออกเดินสำรวจในตึกแลนด์มาร์คพลาซ่านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปพวกอาหารเก็บไว้ เพราะว่าจะได้ดูว่ามื้อไหนจะกินอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จากที่ หลังจากที่เราทาน เครปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินย่อย ไปสักพักหนึ่ง คราวนี้ก็ถึงมื้อเย็น เลยกะว่าจะซื้อ ของไปทาน ที่ห้อง ดีกว่า เราก็เลยไปแวะมินิมาร์ทซื้อสลัดผัก แล้วก็มาเจอร้านไก่ร้านดังเจ้านี้ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาละค่ะ เดี๋ยวต้องไปเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะเลือกอะไรดี อะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอาหารนะคะ ที่ ป้าชมซื้อขึ้นมาทานบนห้อง เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เราไปทาน มิลเครป มาแล้ว ก็เลยคิดว่าอยากจะทานผักๆเยอะๆหน่อย ก็ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ สองอย่างนี้ คือนี่กับไก่ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากร้านไก่ชื่อดังเลยนะคะ ดูสิคะ น่ากินมาก ชิ้นนี้ก็น่ากิน เดี๋ยวหยิบแล้วกันนะ อันนี้สลัดนี้ป้าชอบมาก เป็นคล้ายๆเหมือนยำสลัด มีใส่โกโบ มีใส่สาหร่าย แครอท อร่อยค่ะ อันนี้คือสลัดผัก น้ำราดเป็นน้ำมิโซะ น่ากินทีเดียว เฮลซี่มาก อันนี้สุดท้าย เป็นน้ำสลัดน้ำใส เราก็เน้นผักเยอะๆ และมีน้ำแร่ แล้วก็ทานเครื่องดื่มเป็น sparkling เป็นน้ำแร่ค่ะ ไปแล้วนะ
พบกันต่อใน อี พี สาม นะคะ
พวกเราคือ ทูป้าวาไรตี้